ผมว่าผมมองเห็นอาชีพเสริมใหม่แล้วนะครับนะ ตอนนี้นี่ เนี่ยครับก็คือ การเลี้ยงปลาในกระชังนะครับนะ ผมคิดว่านะ คือผมทดลองเลี้ยงนะครับนะ ผมปล่อยปล่อยลงไปหนึ่งพันกว่าตัวนะครับนะ คือ ผมเลี้ยงอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ถึงเดือนหนึ่งนะครับ ตอนนี้นี่ยังไม่ถึงเดือนหนึ่งเลยนะครับนะ ก็ ขึ้นมาประมาณนี้แล้วนะครับปลานิลนะ ผมคิดว่า โอเคเลยนะครับ ผมคิดว่าผมจะจะสั่งนะครับ กระชังนี้มาแล้วก็ ทำแบบหลายๆกระชัง
ฟาร์มปลาเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นกิจการที่หลายคนมองข้าม หาเงินได้ สามสิบ ล้านแรก
นี่ผมก็ว่ามันก็น่าสนใจอยู่นะทุกคนนะ นะครับดูดิ ประมาณนี้แล้วนะเนี่ยยังไม่ถึงสองเดือนนะครับนะเอ้ย ไม่ใช่สองเดือนยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับนะ เนี่ยจริงๆนะครับ ถ้าดูอย่างนี้นี่อาจจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะครับนะแต่ว่า ถ้าดูผ่านกล้องนี่มันจะมองไม่ค่อยเห็นชัดนะครับ แต่ผมดูนี่ประมาณประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้หมดแล้วนะ ไอตอนที่ผมมาปล่อยนี่มันตัวเล็กเลยนะปลาเนี่ย มันจะตัวเล็ก คืออันนี้มันไม่ถึง